ค่ะก็ที่หนูเลือกเรียนคณะนี้นะคะเพราะว่าตอนหนูคิดว่าแบบ Business Chinese มันเป็นแบบไม่ได้เรียนแค่ภาษาจีนอย่างเดียวแต่ว่ามันยังมีเรียนเกี่ยวกับความรู้ทางด้านธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ พบกับคีร่านะคะในช่อง Keerakira in China นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัย Xi'an Jiaotong นะคะเราก็อยู่กับน้องๆอีกสามคนนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวอีกทีหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อทีจุฑาเคหนสมบัติชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะอยู่คณะ Business Chinese ปีสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสาสวัสดี ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ อยู่คณะ Business Chinese ปีสามเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะอภิสราบัวศรีซาร่าค่ะ Business Chinese ปีสามค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องเรียนเลยนะคะ <laughs> ก็คืออันนี้เวลาน้องๆเขามาเรียนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นป.ตรีเนาะ แล้วก็มีเหมือนจะแบบว่าชั้นอื่นมาใช้น้อยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นป.ตรีมากกว่านะคะแล้วก็อันนี้เป็นห้องเรียนขนาดเล็กนะคะถ้าเป็นห้องขนาดใหญ่ที่นั่งมันก็จะลดหลั่นนะคะเป็นเหมือนเป็นไล่สูงขึ้นไปนะคะ สาเหตุที่อยากจะมาทำคลิปนี้นะคะก็คือว่าอยากจะให้น้องๆเขามาแบ่งปันเนาะประสบการณ์แล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ข้อมูลที่มีนะคะเกี่ยวกับการการเรียนคณะเอ่อ Business Chinese ที่เมืองจีนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพี่ขอถามก่อนว่าสาเหตุที่เลือกเรียนคณะนี้อืม
ค่ะก็ที่หนูเลือกเรียนคณะนี้นะคะเพราะว่าตอนหนูคิดว่าแบบ Business Chinese มันเป็นแบบไม่ได้เรียนแค่ภาษาจีนอย่างเดียวแต่ว่ามันยังมีเรียนเกี่ยวกับความรู้ทางด้านธุรกิจค่ะแล้วก็คิดว่าแบบพอเราเรียนความรู้เกี่ยวกับธุรกิจแล้วเป็นภาษาจีนอย่างนี้เราก็สามารถแบบเอาไปใช้ในอนาคตได้เอาไปต่อยอดได้ค่ะ
อืม แล้วน้องจูนล่ะคะ
อย่างของหนูตอนแรกตั้งใจจะมาเรียนแค่แบบว่าภาษาเฉยๆแต่ว่าเพราะว่ามันมีรุ่นพี่แนะนำว่าแบบว่าเออเรามาเรียนนี่แล้วยังไงเราก็แบบได้ภาษาแน่นอนเพราะว่าเรามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันใช้ภาษาจีนก็เลยคิดว่าถ้าเรามาเรียน
อืม
Business Chinese ก็มันทำให้เรารู้เรื่องธุรกิจไปด้วยแล้วก็ได้ภาษาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้า
อืม
ของอย่างซาร่าก็คือใจหนึ่งก็คือซาร่าอยากมาเรียนภาษาอยู่แล้วอยากเรียนที่จีนอยู่แล้วแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือหนูก็สนใจแบบแนวธุรกิจอะไรพวกนี้หนูก็เลยว่าเอ้ยแบบไม่ต้องเอาธุรกิจจ๋าก็ได้แล้วแบบอุ้ยคณะนี้น่าสนใจ
อืม อืม
Business Chinese เออได้เรียนทั้งภาษาด้วยแล้วก็มีความรู้เรื่องธุรกิจไปด้วยก็เลยโอเคเลือกคณะนี้ดีกว่า
อ่ะก่อนที่เราจะไปคำถามอื่นนะคะพี่สงสัย ว่าอย่างมันจะมีคณะหนึ่งที่เหมือนเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศที่น้องอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียน อันนั้นภาษาจีนเรียกว่าอะไรอ่ะ
กัวจี้เมาอี้ค่ะ
อ่ะระหว่างเศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศกับเขาเรียกว่าอะไรกับ Business Chinese เนี่ยมันมันมันเรียนต่างกันยังไงอะคะ
ถ้าเป็นกัวจี้เมาอี้ที่เป็นเศรษฐศาสตร์นะคะก็เหมือนจะเน้นไปทางด้านเศรษฐศาสตร์มากกว่าค่ะแต่ว่าของ
อืม
Business Chinese เราก็จะมี เน้นปีหนึ่งถึงปีสองจะเน้นเกี่ยวกับด้านภาษาค่ะส่วนปีสามปีสี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างนี้ แบบ
อืม
หนูรู้สึกว่า Business Chinese จะเน้นด้านภาษามากกว่าของกัวจี้เมาอี
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างคณะ Business Chinese เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนอะไรค่ะมีแบบวิชากู่ฉินกู่เจิงแล้วก็มีวิชาเขียนพู่กันอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
อืมเพราะว่ามันก็จะต้องใช้ในการแบบว่าเข้าสังคมธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่มันก็จะได้ทั้งวัฒนธรรมแล้วก็ธุรกิจค่ะ
อืมก็คืออันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เอ่อปีที่แล้วนะคะคีร่าได้ทำคลิปสัมภาษณ์น้องเบนนะคะเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะก็คือเอ่อเพื่อสำหรับน้องๆที่เข้ามาชมนะคะก็จะได้แบบเออได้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 รับทราบว่ามันมันเป็นสองคณะที่แตกต่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้องอาจจะลองเข้าไปชมคลิปก่อนหน้านะคะว่าเออมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้เป็นแบบว่าช่วยในการพิจารณานะคะอ่ะทีนี้ เอ่อ ทำไมถึงเลือกเรียนเลือกมาเรียนที่เมืองซีอาน
เพราะว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่า เมืองซีอานมันเป็นเมืองที่แบบว่ามีประวัติศาสตร์อะค่ะแล้วแบบ รู้สึกเป็นเมืองที่แบบไม่ได้ดู คนเยอะแล้วแบบ แบบวุ่นวายมากเท่ากับแบบเมืองหลวงแบบปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้อะค่ะชอบแบบว่าแบบสบายสบายเนิบๆอะไรอย่างนี้หนูก็เลยมาเรียนที่ซีอานค่ะ
อืม อืมอืม อืม อืม เราน้องๆล่ะคะ
อย่างของหนูก็เหมือนของมายเลยค่ะคือหนูไม่ชอบเมืองที่มันแบบว่าวุ่นวายคนเยอะแล้วก็ศิวิไลซ์มากขนาดนั้นก็เลยมีเมืองนี้มาเป็นตัวเลือกให้แล้วก็เลยเออสนใจเมืองนี้อยู่พอดีก็เลยมาเรียนเมืองนี้ค่ะ
อืม ซาร่าว่าไงคะ
ก็ ของหนูก็ตามมาจากแบบหนังจีนอะไรแบบนี้เราก็จะหนูดูหนังจีนมาตั้งแต่เด็กก็จะได้ยินชื่ออะไรฉางอานซีอานอะไรพวกนี้บ่อยๆเออแล้วทีพอมีโอกาสได้เลือกเมืองอุ้ยเมืองซีอานหนูก็น่าสนใจแล้วแบบลอง
อ๋อ อื ม
search ในเน็ตลองอะไรอย่างเงี้ยก็ดูอุ้ยแบบแผนผังเมืองอะไรอะไรอย่างเงี้ยสภาพแวดล้อมมันก็ดูดีแล้วก็เป็นเมืองแบบประวัติศาสตร์แนวแนวจีนๆที่หนูชอบด้วยก็เลยเลือกเมืองนี้ค่ะ
อืม เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะมาเรียนบางทีไอ้ข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย ก็บางทีก็ยังน้อยเนาะเกี่ยวกับเมืองอะไรอย่างเงี้ยเอ่อแล้วก็ก็ซึ่งก็เป็นแรงจูงใจในการทำที่คีร่าทำคลิปนี้ให้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าช่วงหลังๆมานะคะเห็นเทรนด์การมาเรียนที่ซีอานของน้องๆเด็กไทยมากขึ้นนะคะก็เลยแบบว่าเออก็เลยหวังว่าคลิปนี้มันจะมันจะช่วยสำหรับช่วยพิจารณาได้แล้วทำไมถึงสนใจอ่ะอย่าง Xi'an Jiaotong เนี่ยเอ่อถ้าเทียบในเมืองซีอานนะคะก็ Xi'an Jiaotong จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็อาจจะมีชื่อเสียงมากที่สุดนะคะแล้วก็เด็กไทยก็เยอะด้วยนะคะเออแล้ว ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้
เพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้นะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยแบบ top top ระดับของประเทศจีน
อืม
แล้วแบบมันอยู่ใน rank ที่ดีค่ะหนูก็เลยแบบเอ้ยมาเลือกเรียนมหาวิทยาลัยนี้ดีกว่าแล้วเขามีคณะที่เราสนใจ
อื
มันก็แบบว่าตรงพอดีเลยก็เลยอุ้ยสมัครมาเรียนเลยค่ะ
ม อืมอ่าแล้วทีนี้พี่พี่พี่ถามว่าการเตรียมตัวของน้องๆก่อนที่จะแบบการคือน้องๆมาโดยเอเจนซี่หรือเปล่าคะ
เอเจนซี่
ใช่
ทั้งหมดเลยเนาะทีนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเราเราแล้วเราอ่ะจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อที่จะได้แบบสามารถเรียนเอ่อเข้าที่จะเข้ามาเรียนในคณะ
ใช่ค่ะ
Business Chinese ได้อะค่ะ
ก็ตอนแรกนะคะก็ต้องสอบ เอช เอส เค ก่อนค่ะ
อืมก็คือรับวัดระดับภาษาจีนอ่า
ระดับ ใช่ค่ะ
เขาเอาที่เท่าไหร่คะ
ระดับสี่ไม่ก็ห้าค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็มีเขียนจดหมายแนะนำตัวเองว่าทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้มหาลัยนี้แล้วเราก็มีสอบสัมภาษณ์ค่ะแล้วก็ดูคะแนนเกรดตอนแบบมปลายเราอะไรอย่างนี้อะค่ะแล้วก็สมัครยื่นเข้ามา
อืม อืม อืมทีนี้น้องๆเนี่ยค่ะตอนก่อนมาเมืองจีนอ่ะพูดภาษาจีนกันได้ไหมคะ
พอคุยแบบว่าเบื้องต้นได้อะแบบกินข้าวหรือยังวันนี้ทำอะไรจะไปไหนอะไรได้เบื้องต้นแค่นี้แหละค่ะ
อืม
คือ
ซาร่าก็พอได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพื้นฐานแบบนิดนึง
อืมน้องไม้ล่ะ
ของหนูยังไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าหนูอะเรียนมปลายหนูเรียนฝ่ายวิทย์คณิตมาก่อนแล้วหนูอะพอแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากมาเรียนประเทศจีนหนูก็เลยแบบว่าอ่านท่องคำศัพท์อะไรเองแต่ว่าภาษาจีนก็ยังแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อืมแล้วการเตรียมตัวอะถ้าพูดว่าจริงๆแล้วแม้แต่คนที่เขาเรียนภาษาพี่เคยพี่เคยคุยกับน้องที่เขาแบบต่อให้เรียนจีนมาเลยอะเวลาที่มาเรามาเมืองจีนจริงก็จะมีความช็อกนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าความเอ่อนอกจากภาษาจีนที่เวลาเราฟังที่เมืองไทยอาจจะแบบเขาพูดช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันก็ยังจะมีสำเนียงของแต่ละถิ่นที่ไม่เหมือนกันอีกแต่ว่ายิ่งพอน้องๆเนี่ยพื้นเรียกว่าเกือบศูนย์เนาะ <laughs> เออมันน้อยคือมันน้อยมากอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วเราเตรียมตัวยังไงอะคะเราเราไปเรียนพิเศษเราเราทำยังไงถึงจะแบบสอบผ่าน
ก็ถ้าสำหรับหนูนะคะหนูเริ่มจากท่องคำศัพท์ก่อนเลยค่ะหนูก็แบบโหลดคำศัพท์ เอช เอส เค มาท่องเลยตอนนั้น
อืมอืม
แล้วหนูก็ท่องตอนนั้นหนูยังแยกไม่ออกเลยคำว่าหนีกับบ่อแบบมันคืออะไรเขียนยังไงตอนนั้น
ดู
อันนี้ไม่รู้เลย
ทำไมมันดูเส้นหวังขนาดนั้นลูก
ตอนแบบมมห้าหนูหนูเพิ่งมาเริ่มเรียนหนูแบบไม่รู้เรื่องเลย
เออ เออ อืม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 
หนูก็แบบแบบเป็นคำศัพท์มาท่องค่ะส่วนทักษะทางด้านทางด้านการฟังหนูก็ดูมาจากซีรีส์ค่ะเพราะหนูชอบดูซีรีส์จีนมาก
มันช่วยได้เยอะมากนะคะเพื่อนๆมันช่วยได้เยอะจริงๆอืม
ใช่ค่ะ ก็ดูซีรีส์อะไรอย่างนี้พัฒนาทักษะไปเรื่อยๆแล้วก็พอเรารู้สึกเอ้ยมั่นใจมั่นใจว่าโอเคระดับหนึ่งแล้วหนูก็ไปลองสอบดูเริ่มจาก เอช เอสเค
อืม
สามก่อนก็สอบได้เลยค่ะแล้วก็ไปเรื่อย
อ่า
แล้วเด็กๆข้างหลังเตรียมตัวยังไง
อย่าง อย่างของหนูเรียนเป็นสายภาษาที่โรงเรียนก็จะมีสอนภาษาจีนแต่ว่าก็แค่แบบว่าอาทิตย์ละคาบสองคาบอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็มีแบบว่าไปเรียนหาเรียนพิเศษเองวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็พยายามท่องศัพท์ทุกวันเหมือนกับมายเพราะว่านี่ก็เลยตั้งเป้าว่าอยากมาเรียนจีนตั้งแต่ม
อืม อื ม อืม อืม
สี่ ก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่าสอบ เอช เอส เค ห้าให้ได้ก็เลยอ่านศัพท์ทุกวันอะไรค่ะ แล้วก็ยังหนูอย่างมายเขายังดูซีรีส์แต่แบบหนูเป็นสายที่ไม่ชอบดูซีรีส์แล้วก็แต่ว่า
อืม อ่ะแล้วฝึกยังไงล่ะทีนี้หาเพื่อนเหรอ
ก็ จะเป็นฟังใน YouTube มากกว่าค่ะคือหนูจะเน้นทำแบบแบบฝึกหัดแล้วก็ฟังพวกนั้นใน YouTube มากกว่าใช่
อืม อื ม อืม
อย่าง
เออแป๊บนึงนะคะเอ่อในเรื่องของการเตรียมตัวแล้วก็การทำแบบฝึกหัดเนี่ยมันช่วยได้มากจริงๆเพราะคือคีร่าเคยถามน้องที่เขาเอ่อเรียนเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าพอมาเมืองจีนเนี่ยเขาก็จะมีพอจะจบเนี่ยเขาจะมีมหาลัยจะจะจะมีข้อบังคับให้ต้องสอบ เอส เอส เค ผ่านในระดับสามนะคะสำหรับคนที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษเอ่อพวกนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบเน้นการเอาตัวรอดด้วยการสอบให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะเอ่อทำแบบฝึกหัดเยอะๆมันจะช่วยช่วยได้มากเลยแล้วน้องซาร่าเตรียมตัวมายัง
ค่ะก็ของหนูคือโรงเรียนของหนูตอนมัธยมปลายเขาก็จะมีสอนภาษาอยู่แล้วแต่ว่าก็แบบเขาก็ไม่ได้แบบสอนลึกขนาดนั้นแล้วที่หนูก็ช่วงมปลายอย่างเงี้ยช่วงประมาณมสี่มห้าเอ้ยเราก็เริ่มแบบเราอยากไปเรียนที่ประเทศจีนอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้ก็อ่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าที่โรงเรียนของหนูอ่ะเขาสอนแค่แบบพื้นฐานอะไรอย่างนี้หนูก็ต้องแบบไป
อืม
เรียนพิเศษเนี้ยซาร่าเรียนพิเศษด้วยแล้วก็แบบ อ่าอ่านแล้วก็หาข้อมูลลองทำแบบฝึกหัดเองอะไรอะไรแบบนี้แล้วก็ดูหนังด้วยแต่ว่าก็หนูเสริมนิดนึงสำหรับคนที่เป็นสายดูหนังดูซีรีส์ถ้าอยากได้ภาษาจีนซาร่าแนะนำเอ่อเป็นแนวปัจจุบันมากกว่าเพราะอย่างซาร่าเนี่ยอันเนี้ย
อืม อืม อืม
<laughs> อันนี้ประสบการณ์หนูเลยเพราะว่าซาร่าชอบเป็นคนที่ดูหนังแนวแบบพีเรียดย้อนยุคอะไรแบบนี้แต่ว่าถามว่าเราได้คำศัพท์ได้ความรู้ไหมก็ได้แต่ว่าเอ่อศัพท์บางคำอะค่ะเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วปัจจุบันถ้าแบบมาตามซีรีส์ก็แนะนำดูปัจจุบันในปัจจุบัน
อืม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  อ่าอันนี้พี่แปะมือกับน้องซาร่านะคะเพราะว่าคีร่า เอ่ออย่างอย่างถ้าตัวคีร่าเองเนี่ยเอ่อปอตรีโนปอตรีเรียนที่เมืองไทยนะคะแต่ว่าปอโทก็เรียนที่ปักกิ่งนะคะแต่ว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้เรียนเอกก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอ่อการที่จะมาใช้ชีวิตแล้วแบบเอ่อเรียกว่าอะไร เอาตัวรอดอะมันก็จะต้องเน้นการแบบออกไปเข้าสังคมเพราะฉะนั้นก็จะดูหนังเยอะแล้วก็นี่ก็ชอบดูหนังโบราณแล้วจริงๆจะหนังเอาหนังปัจจุบันอาจจะมีศัพท์พวกคำแสลงเยอะแต่ว่าหนังโบราณมันก็ไม่ได้แย่นะคะเพราะว่ามันมันจริงๆมันก็มีศัพท์แบบฮ่องเต้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคือนอกจากไอ้คำตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือมันก็ใช้ศัพท์เป็นปัจจุบันทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็สมมติว่าใครแบบชอบแนวนั้นจริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะมันก็ยังช่วยคุณอยู่ นะมันก็ยังช่วยน้องๆอยู่แล้วทีนี้มีอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับคนที่สอบ เอส เอส เค นะคะเอ่อถ้าสอบจากเมืองไทยอ่ะมันจะถูกกว่ามาสอบที่เมืองจีนซึ่งไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ถูกกว่าประมาณเกือบครึ่งเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
เออค่ะเพราะฉะนั้นใครคือคือถ้ามันเป็นข้อบังคับที่มันจะต้องผ่านอยู่แล้วก่อนก่อนจะมาอะไรอย่างเงี้ยก็สอบมาก่อนหรือว่าเพราะว่าอย่างอย่างคีร่าเวลาที่อยากจะสอบอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็อาจจะสอบที่นี่ <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกว่าเออมันแพงจังเลยทั้งๆที่มันควรจะถูกเนาะเพราะว่าอยู่ที่แบบว่าต้นฉบับแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือแพงกว่าเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะสอบว่าระดับภาษาจีนควรจะสอบมาให้เสร็จก่อนนะคะที่เมืองไทย ค่ะอ่ะทีนี้เรามาคุยกันต่อว่าพอ เราเข้ามาเมืองจีนแล้วใช่ไหมเอ่อคณะเนี้ย Business Chinese เนี่ย ปีหนึ่งเขาเรียนอะไรกันบ้างคะ
ปีหนึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับภาษาค่ะก็จะมีทิงลี่เป็นการฟังแล้วก็มีโขหยู่ก็แบบเกี่ยวกับการพูดแล้วก็มีจิงตู่ค่ะเป็นเกี่ยวกับแกมมาแล้วก็คำศัพท์ค่ะ
อืม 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 แล้วมาใหม่ๆนี่แบบว่ายากไหมคะ
ก็
อะไรที่ยาก
ถ้าสำหรับปีหนึ่งถ้าเริ่มมาใหม่ๆคำศัพท์มัน ไม่ได้ยากมากค่ะถ้าแบบผ่าน เอช เอส เค สี่ห้ามาก็จะรู้สึกว่ามันง่ายแต่ว่าถ้าตอนเทอมสองก็เราจะเจอคณิตศาสตร์ด้วยค่ะถึงแม้เราเรียนเป็นวิชาภาษาแต่ก็เจอคณิตอยู่ดีก็อันนี้อาจจะต้องแบบว่าเตรียมตัวหน่อยเพราะว่าเป็นคณิตกับแคลคูลัสอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอ๋อเดี๋ยวนะคือเทอมแรกอะเรียนเรียนแต่ภาษาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วพอเทอมที่สองถึงเริ่มเรียนเป็นพวกมีเลข
มี
ก็จะมีเลขเข้ามาด้วยแต่ว่าก็จะเป็นแค่ตัวเดียวไม่ได้มีเยอะค่ะแล้วก็เราจะเรียนสามวิชาโขยู่ทิงลี่แล้วก็จิงตู่เป็นหลักแต่ว่าเราก็ยังมีวิชาอื่น
อืม เอ่อแปลเป็นภาษาให้เพื่อนๆสำหรับคนที่เขาไม่ไม่ไม่รู้ภาษาจีนด้วยค่ะอ่ะก็มีการฟังมีอะไรอีก
ออกอะค่ะ ก็มี มีโขยู่ก็คือการพูดแล้วก็ทิงลี่การฟังอย่างที่มายบอกแล้วก็จิงตู่เป็นเรียนเกี่ยวกับพวกแกมมาแต่ว่าสาม
อ่า อืม การพูดการฟังแกมมาเนาะสามอย่างอืม
ใช่ค่ะ สามวิชานี้จะเป็นวิชาหลักในตอนปีหนึ่งแต่ว่าในแต่ละเทอมเราก็จะมีวิชาเลือกที่เราจะต้องเลือกก็จะมีแบบพวก
อืม อืม ก็เป็นการบังคับเลือกถูกไหมคะ
เออ ใช่ค่ะเป็นการบังคับเลือกอยู่ดีแต่ว่าแค่เขียนว่าวิชาเลือกแต่ก็จะมีแบบวิชาแบบว่าการอ่านออกเสียงพินอินให้มันแบบว่าชัดถ้อยใช้คำถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวิชาพวกนี้ก็จะเป็นวิชาที่เราเหมือนเรียนเพื่อคลายเครียดอะไรอย่างนี้สนุกสนุกได้เรียนรู้วัฒนธรรมจีนอะไรอย่างนี้
อืม อื ม อืมแล้วทีนี้พอเข้าปีสองมาเราต้องเรียนอะไรบ้าง
ปีสองเหรอคะปีสองก็ยังมีสามวิชาหลักอันนั้นอยู่เหมือนเดิมแต่ก็วิชาเลือกเราก็จะมีแบบว่าเปลี่ยนไปแต่ละเทอมไม่เหมือนกันอย่างปีสองเราก็จะมีเรียนกู่ฉินด้วยอะไรพวกนี้แล้วก็มีเรียนเขียนชูฝาก็คือเขียนพู่กันจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นเครื่องดนตรี อ่า อืม
ใช่ เพราะว่าสองปีแรกวิชาคณะนี้มันจะเน้นแบบว่าภาษาเป็นหลักคือให้เราได้ภาษา แล้วก็สามวิชานี้ไม่ได้เรียนยากขนาดนั้นคือรู้สึกว่าเรียนเรื่อยๆเป็นเรื่อยๆก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก
อืม ก็คือเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้เรียนปริญญาตรีเนาะแล้วก็อยากจะเรียนแบบได้ภาษาแบบเข้มๆแล้วก็อาจจะอยากอยู่เมืองจีนนานๆหน่อยก็จะพิจารณาว่ามาเรียนปตรีที่เมืองจีนไปเลย
ใช่
นะคะแล้วทีนี้อ่ะพอพอเข้าปีสาม มันเริ่มเป็นวิชาอะไรที่ที่ที่มันจะเน้นเป็นธุรกิจมากขึ้นไหมเรียนอะไรกันบ้างคะ
เป็นเกี่ยวกับธุรกิจเลยค่ะแบบว่าจะมีวิชาจงเหอเป็นเกี่ยวกับศัพท์ทางด้านธุรกิจเลยเขาก็จะแบบมีเป็นเครื่องวนบทความให้แล้วเราก็เรียนคำศัพท์อันนั้นแล้วก็จะมีเกี่ยวกับโขหยู่ก็เกี่ยวกับธุรกิจเลยแบบฝึกการพูดเกี่ยวกับด้านธุรกิจมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็มีเรียน case study ของธุรกิจด้วยค่ะ
ว่าบริษัทอะไรเป็นยังไงเขาเขาประกอบกิจการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อื
มีสอนแบบว่าวิชาการพูดก็จะมีให้แบบเราฝึกการสัมภาษณ์งานเนี่ยค่ะว่าควรพูดยังไงแล้วก็คนจริงเขาชอบให้แบบ
ม อืม
เล่าเรื่องมากกว่าแบบมาบอกว่าเรามีความอดทนนะอะไรเงี้ยให้ยกตัวอย่างมาอะไรเงี้ยใช่มี
อืมแบบมี story อะไรอย่างงี้ใช่ไหมชีวิตต้องมี
ใช่
story ใช่
ค่ะ
story นิดนึงนะคะ
แล้วก็พวกวิชาการเขียนอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเขียนเกี่ยวกับจดหมายที่เราต้องทำแบบข้อร้องเรียนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
เออ อืม อืมเราต้องเขียนจดหมายด้วยเหรอ
ใช่
ก็เขียน
เขียน
ค่ะเป็นวิชาการเขียนก็จะมีเขียนแบบว่าเขียนการเขียนแบบว่าจดหมายประกาศ
ค่ะ
กะ
จดหมายอะไรลาออกอะไร
แนะน
โอ้
อย่างนี้
ำอ่าจดหมายแนะนำตัวให้แบบที่ทำงานที่เรียนอะไร
อ๋อก็คือแบบ อ่า ก็คือ
ใช
อะไรแบบนี้อย่าง
่
อื
นี้ค่ะใช่ค่ะ
ม แล้วถ้าแล้ววิชาปีสี่ล่ะอยู่พอพวกน้องๆพอพอทราบไหมคะ
วิชาปีสี่ถ้าที่หนูรู้ก็จะมีเรียนเกี่ยวกับจิงจี้เป็นเกี่ยวกับแบบว่า เขาเรียกว่าเศรษฐเศรษฐกิจอะค่ะแบบแล้วเหมือนจะ
เศรษฐกิจ
อืม
ยากเพราะหนูแบบได้ยินรุ่นพี่ปีสี่
<laughs> เหมือน เริ่มกลัวแล้วใช่ไหมอืม
เขา พูดกันมาแล้วหนังสือเขาหนามากค่ะเป็นเกี่ยวกับจิงจี้แบบธุรกิจล้วนๆเลยแบบไม่มีเกี่ยวกับภาษาแล้ว
อืม ก็จะเน้นไปทางธุรกิจเป็นหลักแล้วก็คือพี่ได้ยินมาว่าพอจบปีสามขึ้นปีสี่นี้เขาก็จะต้องไปฝึกงานกันด้วยถูกไหม
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะจะไปสัมภาษณ์น้อยกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบว่าได้ไปฝึกงานที่บริษัทที่เมืองจีนนะคะเขามาแชร์ว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งก็ไอ้มุมเนี้ยค่ะคิดว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ที่ดี คือจากที่พี่ฟังมาก่อนนะเอ่อถ้าเทียบคือถ้าเทียบกับ Business Chinese ที่ที่เรียนกับอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศอันนั้นจะเข้มข้นเข้มข้นกว่าใช่ไหมวิชาอะไรที่มันแบบข้างๆ
ใช่ใช่ค่ะ
มันจะเน้นพวกเลขในเศรษฐกิจ
ใช
เศรษฐกิจ
เศรษฐศาสตร์เลยอย่าง
่ใช่
ใช
เงี้ยแบบอันนั้นอาจจะเข้มข้นอืมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอ่อเรียกว่าอะไร
่
ก็ก็ก็สำหรับน้องๆที่สนใจจะมาเรียนนะคะก็ลองพิจารณาดูว่าอยากจะได้แนวทางการเรียนแบบไหนนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ มันก็ดีทั้งทั้งคู่ก็ก็ลองดูว่าเราอยากจะโฟกัสที่อะไร นะคะเอ่อทีนี้ตอนนี้คือเรียนมาจนถึงปีสามแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อืม
นี่คือรู้สึกว่าปีหนึ่งกับปีสองคือใช้ชีวิตเต็มที่มาก คือปีหนึ่งปีสองวิชามันอาจจะเยอะกว่าปีสามแบบว่าเทอมละประมาณหกเจ็ดวิชาอย่างนี้แต่ว่าปีสามเนี่ยคือเรียนแค่ห้าวิชาคือรู้สึกเหนื่อยมาก
อืม อืม คือมันจะเป็นคือเรียนภาษามันยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรียนแล้วเราก็มาได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่แต่อันนี้มันเป็นแบบธุรกิจเลยอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะคือบางทีครูครูเขาไม่เคยกดดันเลยนะคะคือเขาก็สอนเรื่อยๆเราได้ไม่ได้ไม่ได้เขาก็มาสอนแต่แบบเราอาจจะเครียดไปเองอะไร
อืม อืม อืม
เครียด
เงี้ยค่ะ
ไม่เองหรอกพี่เชื่อพี่เชื่อว่าเรา
เครียดนะคะ
มีเหตุแห่งการเครียด
โอเคคือมันอาจจะแบบคิดมากไปเองแบบกดดันเพราะว่ามันเป็นวิชาที่เราแบบว่าต้องไปหางานในอนาคตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืม
ใช่ค่ะ
ใช่มันก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยถึงแม้ว่าจะเรียนแค่ครึ่งวัน
อืม
ใช่ค่ะคือมันแบบโอ้ยเหนื่อยมากกินพลังงานเยอะเลย
อืมก็คือช่วงพอปีสามนี่คือเรียนประมาณแค่ครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแต่เขาจัดตารางให้เราด้วย
แล้วเรารู้สึกว่าเราว่างไหมเรียนครึ่งวันเนี่ย
ก็
อีกครึ่งวันแบบต้องไปสะสางงานกันบ้านอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ ใช่ก็มีบ้างแต่ว่าการบ้านก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะคือก็มีเรื่อยๆแต่ว่าเราก็ทำคือเขาก็ให้เวลาเราทำเยอะอยู่
อืม
ใช่
อื
ใช่
ค่ะ
มทีนี้พี่ขอถามบ้างว่า เรามาเรียนเป็นเอ่อ Business Chinese เนี่ยเรามีความมี plan ข้างหน้าว่าเราอยากจะทำงานเป็นแนวไหนเอ่อทำงานที่เมืองจีนหรือทำงานที่เมืองไทยค่ะแชร์ให้พี่ฟังหน่อยเอาเริ่มที่น้องซาร่าก่อน
เอ้ย <laughs> ถ้าเป็นเรื่องทำงานเพราะว่าตอนนี้ซาร่าแบบแผนยังไม่ชัดเพราะว่าซาร่าวางแผนไว้ว่าถ้าซาร่าจบปอตรีไปแล้วซาร่าอาจจะยังเรียนต่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วจะเรียนต่อที่เมืองจีนไหมคะหรือว่ากลับไปเรียนต่อที่ไทย
อ่าหนูอาจจะไปที่ต่างประเทศแต่ว่ายังไงก็คิดว่าก็น่าจะได้กลับมานี่แหละค่ะกลับมาจีนเหมือนเดิม
หมายถึงว่าไปประเทศอื่นที่ใช้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
อืมแล้วน้องจูนล่ะคะ
อย่างของหนูก็ มีอยู่สองแนวทางก็คือ
อืม
อยากไปเรียนต่อเป็นแบบว่าที่ประเทศอื่นแบบใช้ภาษาอังกฤษอย่างนี้กับทำงานก่อนแล้วค่อยไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีต้องอาจจะต้องรอใกล้ๆกว่านี้
อ่า มหาลัยเขามีกิจกรรมแบบแนะแนวอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
เขามีกิจกรรมเป็นแนะแนวแบบว่าบริษัทเขาจะชอบมาแนะแนวให้กับเด็กในมอเจียวต้าค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเน้นให้เด็กคน
อืม
เด็กเด็กจีน
จีนซะมากกว่าอะไรอย่างนี้
อืม คือคือสมมติถ้าแบบคือคือที่คือที่มหาวิทยาลัยที่เมืองจีนมันจะแบบมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งทุกๆมอน่าจะมีนะคะที่ก็จะแบบมีพวกบริษัทที่เขาต้องการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทรัพยากรบุคคลต้องการต้องการพนักงานเขาก็จะมาเอ่อรับสมัครนะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะแบบอาจจะตรงสายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีบ้างนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเด็กต่างชาติก็มีโอกาสในการที่จะหางานที่เมืองจีนเหมือนกันแล้วน้องมายล่ะค่ะมองว่ายังไงหลังจากนี้
สำหรับมายมาย plan ว่ามายอยากจะลองหางานทำก่อนค่ะเพราะว่ารู้สึกตัวเองเพิ่งจบมาแล้วอยากลองหาประสบการณ์ดูก่อน
อืม
หาทำอาจจะทำแบบบริษัทในจีนหรือในไทยก็ได้ถ้ามีโอกาสเหรอทำได้หมดเลยหรือว่าอาจจะลองทำธุรกิจตัวเองแล้วเสร็จแล้วก็ถ้าอยากไปเรียนต่อหนูก็แบบว่าค่อยไปเรียนต่อทีหลัง
อืม อืม อืม
อยากหาลองหาประสบการณ์ก่อนค่ะ
อืมก็ได้จริงๆก็ได้ทั้งสองแบบนะ <laughs> ทีนี้เอ่อ พอมาถึงตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในภาษาจีนของเรามากขึ้นไหม จากแต่ก่อน
มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเวลาคนจีนพูดเร็วๆยังฟังแบบยังแบบฮะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็แบบดีขึ้นแล้ว
<laughs> แต่นี้เรา แข่ง อืม ใช่แล้วก็พอน้องๆเที่ยวกันสะบัดเลยนะ <laughs> เออไม่ไม่ไม่น่าจะกลัวภาษาแล้วแหละ อืม ทีนี้อยากให้ฝากคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาเรียนคณะบริหารธุรกิจนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับใครที่อยากมาเรียนคณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าวิชาคณะนี้ไม่เครียดเลยค่ะทุกคนแบบว่าสามารถมาเรียนได้ถ้าอยากได้เน้นเกี่ยวกับด้านภาษาอะไรอย่างนี้ เพราะว่าคณะนี้เน้นภาษาแล้วก็ถ้าอยากได้ธุรกิจด้วยก็เหมาะมากๆที่จะมาเรียนคณะนี้เลยค่ะ
อืมเพราะว่าเราก็จะได้แบบเอ่อทั้งการปฏิบัติตัวทั้งอะไรนะมารยาทอะไรเงี้ยธุรกิจ
ใช่ค่ะวัฒนธรรม
ถูกแล้วก็สับแสงอะไรที่มันเจาะลงไปในเรื่องของธุรกิจเนาะเพราะว่าเขายังมีแบบว่าตัวอย่าง case study ของบริษัทจีนอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะอ่ะน้องๆข้างหลังแนะนำ
ของหนูก็เหมือนกับมายเลยค่ะแล้วก็คนที่มาเรียนที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าคุณครูเขาจะสอนเร็วหรือว่าเราเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าครูที่นี่เขาก็แบบว่าใส่ใจเราตลอดแบบต่อให้เพื่อนเก่งกว่าหรือว่าเราแบบว่าเราเรียนไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าครูเขาก็จะดูเป็นคนๆด้วยค่ะ
อืม อ๋อเขาก็แบบเก็บเขาเขาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะ
ใช่ค่ะเขา ใช่เขาไม่ทิ้งใครขนาดใครไม่มาเขายังถามหาเลยค่ะว่าแบบ
เขาคิดถึง
อ๋อ
คนนี้ล่ะคนนี้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เขาเช็คชื่อด้วยนะ
ใช่ค่ะมีเช็คชื่อ
นะคะ นะคะเขาก็เช็คชื่อนะแล้วก็อะไรนะแตะบัตรใช่ปะแตะบัตร
แต่บัตรค่ะ
แต่บัตร
เรียนอ่ะ
แต่บัตร
ใช่
แล้วซาร่ามีอะไรอยากจะฝากอยากจะแนะนำเป็นคำแนะนำให้เพื่อนๆที่สนใจคณะนี้
โอ้ยเหมือนเหมือนทั้งไม้เหมือนทั้งจูเลยแล้วก็แบบเอ้ยใครที่แบบเอ้ยถ้าตัดสินใจแบบมีโอกาสอะไรเงี้ยก็อยากอยากให้มาค่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าพอมาอยู่ตรงนี้แบบมันเปิดโลกมากมันได้รู้หลายๆเรื่องวัฒนธรรมเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ใช่
ได้เพื่อนคนจีนได้ต่างชาติด้วยที่แบบใช้ภาษาอังกฤษใช้หลากหลายภาษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ต้องแบบกลัวเพราะว่าแบบ
ใช่
อืม
ครูที่นี่แบบที่สอนต่างชาติเนี่ยคือเขารู้สึกว่าใจดีแล้วเขาแบบคอย support ช่วยเหลืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
อื ม ใช่ค่ะเพราะว่าก็ก็เพราะว่าเดี๋ยวช่วงช่วงหลังๆมานี้นะคะมีเด็กไทยสนใจที่จะแบบมาเรียนที่ Xi'an นะคะโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัย Xi'an Jiaotong เนี่ยเริ่มมากันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะคีร่าก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเริ่มมีคนจะมาใช้ห้องเรียนแล้วนะคะก็ขอขอบคุณน้องๆทั้งสามคนด้วยนะคะ <laughs> ที่แบบว่าเออมาแบ่งปันข้อมูลแบบว่าริงไซด์นะคะก็สำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆไปไหนกันต่อ
พี่คีร่าก็คือไม่ไม่มีเสียง
ใช่ค่ะไม่ได้ปิดเสียงนะคะ